คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ 20 นะครับ กันยายน พศ 2567 กับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา อยากชมเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ หลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ก็จะเป็นคาถาขอโชค จะเป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคดา สำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหม มยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพจิตติวิชาจระรยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสวติ โหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทิทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ FC พี่น้องนะครับได้ลุ้นเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านไปพร้อมกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ 20 กันยายน พศ 2567 ให้ FC มิตรรักที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมมีอาจแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆนะครับมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูป บารมีเหรียญหลวงพ่อรวยก่อนพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ